ตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีได้เข้าตรวจสอบศพของนายสุรเชษฐ์เลิศสัญญาณนายกสมาคมคนพิการกรุงเทพที่เสียชีวิตบริเวณหลังสนามกีฬากลีบบัวหมู่ที่ 5 ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรีโดยสภาพศพอยู่ในลักษณะนั่งคุกเข่าก้มหน้ามีเสาไฟฟ้าทับที่บริเวณคอตามร่างกายมีบาดแผลถูกแทงหลายแห่งห่างกันไม่ไกลเจ้าหน้าที่พบศพนางสุจิตพันธ์ กุมุตสิทธิกุลภรรยาของนายสุรเชษฐ์และเป็นผู้ประกาศข่าวภาษามือของโทรทัศน์ช่อง NBT ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่บริเวณหน้าอกใต้ราวนมหลายแห่งและมีมีดหักปักคาร่างกายเสียชีวิตอยู่ภายในรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตสีทองหมายเลขทะเบียนกเต่าททง5056 กรุงเทพมหานคร จากการสอบสวนนางปากากิจกุมุตสิทธิกุลซึ่งเป็นพี่สาวของนางสุจิตพันธ์หญิงผู้ตายให้การว่าเมื่อหลายวันก่อนนายสุรเชษฐ์สามีได้มารับนางสุจิตพันธ์ไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ตนจึงได้เข้าแจ้งความคนหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 18 มกราคมและในวันนี้ก็ได้รับแจ้งว่าพบศพของน้องสาวและน้องเขยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนหาสาเหตุและผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป